สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ขุนพิทักษ์มักสะแตกนะครับเพื่อนๆมานำเสนอ เหรียญ3เหรียญนี้นะครับวันนี้จะเป็นเหรียญครบ100ปีนะครับและก็ เหรียญ5บาทนะครับ ส่วนเหรียญ5บาทนี้จะเป็นเหรียญ เน้นปีพศนะครับเป็นเหรียญที่มีราคาอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ส่วนเหรียญ2เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรบ้างนะครับ เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญ ครบ100ปีนะครับเหรียญ100ปีของ การพยาบาลไทย ผลิตเมื่อ วันที่12มกราคมปีพ.ศ. 2539นะครับ มูลค่านะครับราคา20บาทนะครับตามหน้าเหรียญ เป็นเหรียญปีเดียวกันนะครับกับเหรียญของกาญจนาภิเษกนะครับปีพ.ศ. 2539เหมือนกันนะครับ ข้างบนนะครับก็จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับและก็ประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเพื่อนๆด้านหน้าก็จะเป็น พิมพ์คำว่า สมเด็จพระศรีพัสรินทรานะครับ บรม ราชินีนาถนั่นเองนะครับเพื่อนๆเหรียญนี้นะครับ ครบ100ปีนะครับสวยงามนะครับของการพยาบาลแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้เอามาให้ชมเฉยๆนะครับเพื่อนๆนะครับมีความสวยงามนะครับเก่าเก็บนะครับ เก่าเก็บเก็บนานนะครับ ส่วนเหรียญนี้นะครับเหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2นะครับ ครบ100ปีเหมือนกันนะครับ เป็นโรงเรียนนะครับเป็นเหรียญของโรงเรียน เสนาธิการทหารบกนะครับเพื่อนๆเป็นโรงเรียนเสนาธิการทหารบกผลิตเมื่อวันที่3 เมษายนนะครับเพื่อนๆปีพ.ศ. 2552 แล้วก็พิมพ์คำว่าประเทศไทยนะครับ อันนี้ 10 บาทนะครับ หน้าเหรียญนะครับ ตามหน้าเหรียญ10 บาทก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ด้านข้างก็ จักสลับเรียบเหมือนกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เป็นคำว่าจอมพลนะครับ พิมพ์คำว่าจอมพลนะครับ ตัวหนังสือจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ สมเด็จพระเจ้าบรม วงศ์เธอนะครับ บรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้า จักรพงศ์นะครับ ภูวนาถ เหรียญนี้ก็มีความสวยงามเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ด้านข้างก็ เก่าเก็บเหมือนกันนะครับ เก่าเก็บสวยงามสวยงามนะครับเหรียญนี้ เอามาให้ชมเฉยๆนะครับ ส่วนเหรียญที่3นะครับเป็นเหรียญ5 บาทนะครับ ในรัชกาลที่ 9 ไม่มีความผิดปกตินะครับ เหรียญแต่ละเหรียญนำมาให้ชมวันนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ ด้านข้างนะครับ เหรียญ5 บาทนี้ก็แน่นอนนะครับ เป็นเหรียญ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับ ด้านข้างจะเห็นเป็นสีของทองแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญที่หายากพอสมควรอยู่นะครับ1ในร้อย1ในพัน1ในหมื่นเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยอยู่ เป็นเหรียญ ปีพ.ศ. 2546 นะครับเพื่อนๆ46 นะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับ แล้วก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ แพงกว่าหน้าเหรียญนะครับ หลายเท่าเลยทีเดียว นะครับ หลายสิบเท่าร้อยเท่าเลยทีเดียว อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการตกลงนะครับ การตกลงของผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับ เพื่อนๆเหรียญนี้ นะครับ นักสะสมต้องการอยู่นะครับ ถ้าเป็นเหรียญสภาพสวยๆนะครับ เก็บดีๆนะครับ ใส่กล่องใส่ ตลับแบบนี้นะครับ ผมว่าราคายัง แพงพอสมควรนะครับเพื่อนๆ แต่ก็ถูกกว่าเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกพระเศียรเฉียงพระเศียรกลับนะครับ เหรียญนี้จะค่อนข้างจะถูกกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ มีเยอะๆนะครับ เพื่อนๆนะครับ เป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับ เหรียญนี้เน้นจำนวน นะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นปีพ.ศ. 2540 เนี่ยโอ้โห40เนี่ยนะครับเพื่อนๆ มันจะผลิตน้อยแล้วก็หายากกว่าเหรียญนี้นะครับ แล้วก็มีราคาแพงกว่าเหรียญนี้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีนะครับ ปีพ.ศ. 2546 กับปีพ.ศ. 2540 นะครับสำหรับเหรียญ5 บาทนะครับเพื่อนๆ เป็นเงินเป็นทองแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย